วันนี้ก็ต้องออกมาที่ตรงนอกบ้านเดี๋ยวมา โอเคอยู่ในบ้านพักก็สงบแล้วโอ้ จอห้องไหนอยู่เนี่ย โคตรหนาวผมก็ดีกว่า ในชีวิตจริงนี่ก็หนาวเนี่ยพระอาทิตย์หายด้วย อากาศหนาวก็ไม่ดีนะ โคตรหนาวดินเย็นฉ่ำแล้วเนี่ย โอเค เดินไปที่บ้านก่อน
โอเคไปไปเถอะนะ
บ้านเราก็จะใหญ่นิดนึง
เอ้าจะบ้องหนูไหมเนี่ย
ไปเวลาเปิดประตูแล้วก็จะเอ๋ มีคนอยู่เหรอบัดเดย์เพื่อน บัดเดย์บัดเดย์
จ๊ะ จะหนูได้ไหม
ลง นี่ลงผมไม่ได้เจอกันนานเลยนะลงมาเที่ยวบ้านพักด้วยเหรอเนี่ย ใช่ฉันมาด้วยไงฉันเบื่อ ในหมู่บ้านมันสนุกเหรอ
ได้หนูได้หรอ
โอ้ เปล่าฉันหมู่บ้าน
เบา
มันก็
ด้านหนูนะ
พังแล้วไงฉันก็เลยมาเอามันพักที่นี่
ด้านหนูนะ ด้านหนูนะ
โอเคได้ลงเดี๋ยวผมจะจอยห้องตีนี้ด้วยห้องเราก็ใหญ่
ตอนเงินตอนบ้านหนู
โอเคมีอะไรบ้างลงอ๋อมีแบบเนี้ยโอ้พวกดาบ monster เหรอ
ต้องตัดมนเต้นะ
ตั้งจากการ monster ใช่ไหมเนี่ยโอ้ดาบนี่สุดยอดเลย
ตัว
นี่
การทำบ้านหนูเหรอ
น่า monster น่าจะมาปกป้องบ้านนี้ให้ได้ ก่อนอื่นเจ้าที่ครับผมขอออกไปจากบ้านก่อนนะ
เอาไปตัดบ้านอ่ะ ผมตัด
เอ้าทำไมไม่ได้เนี่ยโอ้ต้องใช้มือเคลียร์ ลืมไป ที่นี่นะครับเป็นที่สวนบ้านพักนั่นเองก็คือเดี๋ยวบอกว่ามันจะบล็อกสวยๆนะฮะ นี่สวย เดี๋ยวแล้ววันนี้ก็เป็นบ้านสวนเด็กไงชื่อว่าบ้านต้นไม้สตรอเบอรี่
ตบแป้วเหรอ
มัน ไม่ใช่หนูออกไปไม่ใช่ YouTube ไปดูอันนั้นดิ ไม่ได้ โอเคเหมือนเราก็ต้องไปที่บ้านเดิมก่อนห้องนี้ก็อยู่ห้องสุดท้ายด้วย เราจะจอง49โอเค ประมาณนี้ก็จองเรียบร้อย
แม่จ๋าแม่หนูไหน
นี่ลงจองเผื่อไปแล้วใช่ไหม
แม่แม่
ฉันยังไม่ได้จองเลยฉันจอง โอเคมันผมจองแล้วกันนะผมจองเองแล้วเนี่ยโอเคขอบคุณใจมากเลยนะหนู ไม่เป็นไรหรอกลงผมเนี่ยเชี่ยวชาญแน่นอนผมซุปเปอร์ฮีโร่ไง
นอนยังมีตังค์แม่มาส่ง
เอา
นอนยังครับ
จะกินนมอะ นมดีมอน แม่เปิดทีวีให้มันด้วยดิ
นมไม่ได้ นมมัน
เปิดทีวี
ไม่เปิดนะลูก นมดีมอนหนูไปกินห้องนู้นนะแต่น้องมันตาม ได้ไหมเดี๋ยวแม่เจาะให้
โอเค
หนูจะนั่งก่อนไหมล่ะแล้วค่อยกิน
จะกินเลย
แม่หอมก่อนดิ
เคไป
หนูได้กินน้อย
ทำไมไม่ให้ดูอ่ะ
จะไปไหน
โทรทัศน์
มันไม่ยอมดูโทรทัศน์หนูจะดูเหรอ
ไม่ได้ดูหรอก
น้องมันไม่ดูไงดูแล้วมันเขาจะกวนหนูไงแม่ก็เลยไม่อยากเปิด ไม่ชอบ
ตอนเช้า
ตามไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
โอ้ยกางเกงมันไม่ได้เอาผ้าเอามาให้ย่าเอาถุงมาให้ย่า มันจะพับเก็บ
ได้ไปละ